หมักไว้ข้ามคืนเนี่ยใช้แล้วดีมันจะดี ผมหมักไว้แต่จะต้องใส่น้ำตาลกับไข่ด้วยใช้ได้ดี พวกเพลี้ยอ่อนพวกหนอนเนี่ยจะไม่เห็นเลยในแว่นส่องก็ยังไม่เห็นเนี่ยไปดูก็ได้ไปดูสวนไหม
อา ได้ได้ค่ะ
อ่ะไป พ่นตอนเช้า จากที่มันเคยมีเพลี้ยมีอะไรเนี่ยไอ้ตัวนี้มันสู้ไม่ได้ แต่ตัวนี้มันมันติดนะเนี่ยใบไม่เป็นไรแล้วไอ้เนี่ยเพลี้ยไฟ
อืม
เนี่ยมันตายเนี่ยตายแล้วเราลูบออกได้ ถ้ามันลูบไม่ออกขูดไม่ออก
อ๋อ
มันเกาะอยู่ติดเลย
เดือนหนึ่งประมาณกี่รอบอะคะ
สี่รอบ
สี่รอบ
ทิ้งไว้คืนหนึ่งอะ
ค่ะ
แล้วถึงจะมาใช้จะดีมาคืนหนึ่งอะโอเคเลยชัวร์เลย
ค่ะ
แต่ต้องใส่น้ำตาลกับไข่ลงไปด้วยพันลิตรใส่สี่กิโล น้ำตาล
ค่ะ
ไข่ประมาณยี่สิบลูก มันช่วยเลี้ยงจุลินทรีย์ให้แข็งแรง เนี่ย ถ้าพ่นหนอนนะ ผมไม่หมักนะ
ค่ะ
เห็นหนอนเลย
อืม
แต่หมักมาเนี่ยพ่นไปก่อนนะมันทดลองไม่หมักดู เปิดใส่มาแล้วเอาแช่ไว้สองชั่วโมง แล้วก็พ่นไม่ตาย ถ้าถ้าเราพ่นตอนเย็นนะ ตอนเช้าเรามานะ ถ้ามันมีหนอนนะมันจะตายอยู่ข้างล่างให้เราเห็นเลย ตัวนี้ดี ถ้าถามผมผมแนะนำทุกคนนะใครมาใช้ใช้ตัวนี้ดีที่สุด
ค่ะ
แต่ต้องหมัก ต้องทำทำอย่างที่ผมทำนะ ถ้าไม่ทำอย่างที่ผมทำผมก็ไม่รู้ได้ผล ถามว่าได้ไหมไอ้เพี้ยอ่อนเนี่ยมันไม่มีให้เห็นเลย แต่เพี้ยไฟเพี้ยอะไรนี่มันก็มีบ้าง
อืม
แต่ทีนี้ของผมเนี่ยมันใช้เจ็ดวันต่อครั้ง
ค่ะ
แต่ถ้าให้ดีเนี่ย ถ้าจะใช้กับส้มกับอะไรเนี่ยให้ใช้ถี่หน่อย คือสามวันครั้งสามวันครั้ง
อ๋อ
ถ้ามีทำได้นะ
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้จะอยู่เลย เอาอยู่เลย
อืม
อย่างเงี้ยถ้าผมพ่นไปนะ ถ้ามันมีนะ เช้ามาผมลงเก็บหนอนนะ มันจะเห็นอยู่ ตรงต้นมันลำต้นข้างล่าง ข้างล่างเนี่ย มันมานี่เราแตะมันตายเลย หนอนนี่ตายเลย ถ้าอีกวันนี่แห้งสนิทเลย เมื่อก่อนนี่ใช้ใช้ตัวอื่นเนี่ยจะเห็นรอย ยังเห็นมีอยู่ ในมุมของผมนะน้ำพันลิตรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ใช้ถุงหนึ่ง
ค่ะ
ใช้เนี่ยไม่รู้ว่าถุงหนึ่งอะถุงหนึ่ง
ค่ะ
และน้ำตาลทรายสี่กิโล
ค่ะ
แล้วไข่อีกยี่สิบฟอง ใส่ลงไป แล้วหมักไว้คืนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้เช้ามาพ่น ถ้าพอเหลือไม่ต้องตกใจ ทิ้งไว้นั่นแล้ว แล้วก็เติมน้ำแล้วก็ใส่มันลงไปแล้วก็พ่น มันมีกลิ่น ยิ่งมีกลิ่นเหม็นเท่าไหร่ยิ่งดี เพลี้ยอ่อนเพลี้ยอะไรไม่เห็นเลย ที่เราใช้มาประมาณ สามสี่ เดือนเนี่ย จากส้มที่เมื่อก่อนเนี่ย ผมพ่นเคมีนะ ไอ้ยาที่กิโลนึง สองพันกว่า สามพันกว่า ยังสู้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ ถ้าถามผมนะ สู้ไม่ได้ ไอ้ตัวนี้ถูกที่สุด ถ้า พ่นตอนเช้ามันจะดีกว่า
อืม
แล้วตอนเย็นๆดี ผมพ่นจะพ่นสามโมงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
สามโมงมันก็ใช้ได้แล้วพ่นแล้วเราพ่นลงไปมันก็ดีขึ้น เหมือนเราประหยัดเงินกว่าใช้เคมีเยอะก็แล้วกัน
อืม
เคมีนี่ ทีหนึ่ง ครั้งหนึ่งห้าพันบาทนะอันนี้นี่พันบาทไม่ถึงแต่ผมหมักไว้นะคือ ไอไอ ครึ่งหนึ่งเนี่ย เอาหมักไว้ในถังใหญ่เลยอีกครึ่งหนึ่งหมักไว้ในถังยี่สิบลิตรแล้วก็ ผสมไว้ก็ไอไอที่ยี่สิบลิตรเราก็ผสมลงไปน้ำพันลิตร
อืม
ก็จบพ่นไปใหม่ๆเนี่ยมันยังยังยังจะมีให้เห็นอยู่แต่พ่นครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยไอเพี้ยอ่อนเนี่ยมันจะไม่มีให้เห็นเลย
อ๋อ
มันตายไม่ตายผมก็ไม่รู้แต่มันไม่มีให้เห็นเลยนะมันดีทั้ง พ่นลงไปมะม่วงเพี้ยกระโดดเพี้ยอะไรมันไม่เห็นเลยนะผมถึงบอกได้ว่าตัวนี้มันใช้ได้
อืม
ไม่ได้โกหก